คุณเจมส์ ระวังด้วยระวังด้วย
แป๊บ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  คุณบีมันอยู่ข้างล่างเรา
ได้ได้ได้
ขึ้นมาแล้ว
ไว้
มีแอร์ไตมีอะไรปะ
นี่แต่หน้ากากหยิบเลย มันเห็นเราแล้วเหรอคุณเจมส์
ไม่ไม่มันมันจะยิงทะลุบ้านมันเห็นมันรู้ว่าเราอยู่นี่
เฮ้ยหลังหลังหลังคุณเจมส์
คุณบีเราอยู่ข้างบนได้เดี๋ยว ก็แตก
คุณเจมส์ผมอยู่ข้างล่างนะ
หลังรถหลังรถก็แตกหลังรถก็แตก ดาวหนึ่ง
คุณเจมส์ระวัง
มันวิ่งออกขวามาแล้วขวามาแล้ว
ดาวดึก เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือสองเหลือสอง โอ้ยกระสุน
วู้
เฮ้ย